สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกลินดา สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยกันนะคะ นี่นะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย จะมีกรรไกร เหรียญ ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์ 2 เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 42 cm รวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 11 cm จะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง 4 เส้น เส้นที่ 1 ก็จะสวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 จะสวมด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 4 นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง 4 ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้ง 4 ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมากดกดจับจับให้กระชับอีกครั้ง กลับด้านค่ะ ด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับอริบินพับไปด้านหลัง โค้งกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวยแบบนี้ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ค่อยๆดึงค่ะ นี่นะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยอีกนิดนึง นี่นะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลย ลีจะจับอริบินเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมา4เส้นแบบนี้นะ เสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะ จับหมุนมานะ นี่นะคะ ลีจะให้สังเกตง่ายๆนะคะ ตัวนี้คือฐานของเส้นที่4นับมาเลย4ช่องนะคะ1 2 3 4นี่นะ จับหมุนมา เราก็จะชน1รอบพอดีนะคะ เสร็จแล้วจับริบบิ้นเส้นด้านนอกออกมา จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานของช่องที่4นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความสวยงามอีกนิดนึง ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะ เส้นยาวฝั่งด้านซ้าย จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง โค้งกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวยแบบนี้ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายค่ะ แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะ ให้ผ่านกลีบนี้เลยนะคะ นี่นะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง แล้วก็ดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยอีกนิดนึง นี่นะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะ ของลีจะตัดให้อยู่ในลักษณะนี้นะ แล้วแต่ชอบกันเลยนะคะว่าจะตัดแบบไหนนะ แล้วแต่ชอบกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลีจะตัดให้ได้แบบนี้ทั้ง4ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกลินดา สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่าย เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ